กลับมาอยู่ด้วยกันกับเคลียร์ชัดๆนะครับในระหว่างนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทุกอย่างกำลังจะรอเท่านั้นเองว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีคำตัดสินยังไงกับเรื่องของกรณีของคุณอุ๊งอิ๊งนะครับส่วนเรื่องอื่นๆก็มีการเรียกร้องกันผ่าน
ค่ะ ค่ะ
ช่องทางต่างๆลาออกบ้าง
ค่ะ ยุบสภาบ้าง
ยุบสภาบ้างจริงๆแล้ว
ค่ะ
ในทั้งสองอย่างฮะมันมีคุณมีโทษแตกต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ ลาออกก็คือว่าไม่ต้องมีลาออกก็ไม่ต้องไปสู่กระบวนการเลือกตั้งเวลาลาออกก็คือ
ก็เข้าสู่การเลือกคนใหม่
ปัญหา เลือกคนใหม่มันก็ผ่านไปแต่จริงๆแล้ว
ครับ
process ของคุณการลาออกเนี่ยจังหวะที่สวยที่สุดคือจังหวะตอนที่ ก่อนจะถึงศาลรัฐธรรมนูญ
อื
ลาออกตอนนั้นแล้วก็โหวตไปแล้วกลไกมันก็ไป
ม อืม
แล้วความดุเดือดในสังคมมันก็จะลดทอนลงอ่ะ
อืมอืมอืม
ลาออกส่วนยุบสภามันก็คือหนทางสุดท้ายเลยแต่ว่าไม่ว่าจะลาออกหรือยุบสภามันเป็นอำนาจนายกแต่เพียงผู้เดียวไม่ใช่อำนาจคนอื่นจะไปกดดันและให้เขาทำ
ครับผม คุณปื้มยังอยู่ไหมฮะขออนุญาตเช็คสัญญาณนิดโอเคครับทั้งสองอย่างคุณปื้มมองว่าไงฮะอย่างเช่นณตอนนี้ประชาชนควรจะ
อยู่ครับสวัสดีครับ
ในมุมของคุณปื้มนะฮะคิดว่าควรจะ ร่วมกันส่งเสียงไปทิศทางนี้สิเพราะมันเป็นประโยชน์แบบนี้นะแบบนั้นอยากชี้ช่องตรงไหนให้เราได้คิดตามในมุมที่แตกต่างอย่างไรบ้างไหมฮะ
ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่เขาติดตามทั้งหมดนี้เหมือนละครการเมืองอ่ะเขารอดูว่าม็อบจะทำอย่างไรเขารอดูว่า ศาลรัฐธรรมนูญ จะลงดาบจริงไหมแล้วก็เขาจะรอดูว่าถึงเวลาเนี่ยเพื่อไทยจะดันคุณชัยเกษมสำเร็จหรือเปล่าผมคิดว่าเขาติดตามในแบบที่มองว่าการเมืองไทยอ่ะมันคือการเมือง นะฮะแล้วก็มันก็มีหลายกลไกในการที่ใช้กันในการแย่งชิงอำนาจกัน
ครับ
ผมไม่ได้มองว่าทั้งหมดนี้มันเป็นวิกฤตอะไรนักหนานะเวลานี้นะฮะคืออย่างนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่กัมพูชาเนี่ยส่งทหารเข้ามาแล้วก็มาขุดสนามเพลาะเนี่ย
อืม
แล้วก็รุกล้ำเข้ามาบริเวณช่องบกเนี่ย
ครับ
แล้วไทยต้องตอบโต้ด้วยการใช้กำลังเนี่ยแล้วก็มีทหารกัมพูชาบาดเจ็บหนึ่งรายอ่ะ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ก็คือว่าเราดันปล่อยให้เขาเนี่ยมีความรู้สึก ว่าบุกเข้ามาได้ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลายตอนนี้มันเป็นวิกฤตระหว่างไทยกัมพูชาเรื่องการไม่ยอมเปิดด่านแล้วก็เกี่ยงกันเปิดด่าน แต่ว่านอกเหนือไปจากนั้นเนี่ยผมไม่ได้เห็น
อืม
วิกฤตอะไรนักหนานะครับคือเพราะฉะนั้นเอาจริงๆแล้วอ่ะ ไอความที่คุณแพทองธารเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่ง วุฒิภาวะน้อยหรือประสบการณ์น้อยแล้วก็ถึงเวลาพูดคุยกับฮุนเซนแล้วดูเหมือนว่าไป ยอมเขาเยอะเกินอะไรแบบนี้ มันเป็นเรื่องซึ่งรู้กันอยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นสำหรับผมอ่ะมันไม่ใช่ปัจจัยใหม่
อืม
แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็ใช้อำนาจบ่อย นะบ่อยแล้วนี่ก็ไม่ใช่เรื่องใหม่ผมคิดว่าคนไทยก็ชินกับเรื่องนี้แล้วถึงแม้ว่า หลายคนอาจจะมองว่าใช้อำนาจบ่อยเกินไปนะฮะแต่ว่าผมมองว่ามันเป็นแค่ละครการเมืองซึ่งขยับไปทีละฉาก
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวมันก็มีจุดลงตัวของมันแล้วก็รัฐบาลก็จะอยู่ไปได้สักพักรัฐบาลคุณแพทองธารสมมุติได้กลับมาก็จะอยู่ได้สักพัก
อืม
แล้วก็สมมุติตั้งคนอื่นขึ้นมาก็จะอยู่ไปได้สักพักแล้วเดี๋ยวอีกปีกว่าอะไรเงี้ยก็จะได้เลือกตั้ง
อืม
มันก็จะประมาณนั้นผมคิดว่าศึกระยะยาวน่าสนใจมากกว่าก็คือว่า สมมุติว่าเลือกตั้งแล้วพรรคเดียวซึ่งหาเสียงได้จริงๆที่ได้คะแนนเยอะๆก็คือพรรคสีส้มเนี่ย
ครับ
แล้วถ้าพรรคสีส้มเขาได้คะแนนเยอะกว่ารอบที่แล้วอีกคราวนี้แล้วเขาจะตั้งรัฐบาลเนี่ย
อืม
ทหารแล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญจะว่าอย่างไรผมคิดว่านั่นคือเกมใหญ่ในระยะยาวซึ่งน่าตื่นเต้นกว่าตอนนี้มันแค่เป็น แต่ละกลไกซึ่งขยับขยับไปเรื่อยๆเราได้แค่นั่งดูมากกว่า
แต่ดิฉันว่า <laughs>
ครับ
คุณอาจจะเห็นต่างจากคุณปลื้มนิดนึงขอต้องขออภัยคือดิฉันคิดว่า ประเทศเรามีวิกฤตตรงตัวผู้นำ ประเทศเรามีวิกฤตจริงๆค่ะมีวิกฤตตรงตัวผู้นำเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเนี่ยมีการเปลี่ยนตรงตัวผู้นำมันก็จะไม่ต้องท่องคำว่าวิกฤตนะคะและก็ขณะเดียวกันเนี่ยการเปลี่ยนผู้นำคุณจะสังเกตว่าพอมีศาลรัฐธรรมนูญนะคะยุติการปฏิบัติหน้าที่
อืม
นายกแพทองธารเนี่ยหุ้นดีดขึ้นเลย76 จุดหุ้นเขียวทั้งกระดานเลยนั่นคือเขามีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าความชัดเจนทางการเมืองค่อนข้างที่จะชัดเจนอันนี้ข้อที่1ส่วนข้อที่2พี่ค่อนข้างเชื่อมั่นว่าพอหลังจากที่มีการเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีจากแพทองธารนะคะเป็นอีกคนนึงหรือจะเป็นอีกคนนึง มั่นใจว่าจะอยู่จนกระทั่งถึงปีกว่าเกือบ2 ปีและจะไม่มีทางหรอกที่จะยุบสภาง่ายๆแม้นายกคนใหม่จะเป็นแพทองธารหรือแม้นายกคนใหม่จะเป็น
อืม ครับ
ใครที่ไม่ใช่แพทองธารก็ตามแต่
ครับ
คือเขาจะต้องใช้เวลาของสภาที่เหลืออยู่เนี่ยให้เต็มที่ที่สุดแน่ๆ และไม่มีการยุบสภาง่ายๆแน่ๆครบ4 ปีอ่ะคือมันจะไปถึงตรงนั้นแน่นอนเพราะอย่างที่บอกแหละว่าปัญหาเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ชายแดนปัญหาไม่ได้อยู่ที่สภาปัญหาไม่ได้อยู่ที่ภาคประชาสังคมอื่นๆนะ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ศาลรัฐธรรมนูญด้วยค่ะศาลรัฐธรรมนูญจะทำงานบ่อยทำงานไม่บ่อยปัญหาคือคนที่สร้างปัญหาให้งานศาลรัฐธรรมนูญต่างหาก คือตัวนักการเมืองเอง
อืม
ตัวของคุณแพทองธารซึ่งตรงนี้พอเราเปลี่ยนนะคะตามกลไกซึ่งมันไม่ใช่ว่าไม่มีสิทธิ์เปลี่ยนเนี่ยก็คือถ้าเกิดศาลบอกว่าเขาทำผิดสมมตินะคะหรือว่าแม้
ครับ
ศาลบอกว่าเขามีสิทธิ์เป็นนายกต่อเหมือนกลับมานั่งตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปได้อีกแป๊บหนึ่งเขาก็โดนคดีอื่นอยู่ดีเพราะอย่าลืมว่าของคุณแพทองธารเนี่ยไป3ศาลนะคะ
อืม
เฉพาะลึกคลิปเนี่ยไปศาลอาญา แล้วก็ไปศาลอาญาก็คือผ่านจากตำรวจสอบสวนกลางไงที่มีคนไปแจ้งข้อหากบฏไว้อะนอกราชอาณาจักร
ครับ
แล้วก็อีกศาลหนึ่งคือผ่านปปชไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ครับ อืม
และศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ศาลรัฐธรรมนูญดันเร็วที่สุดอันเนื่องมาจากใช้สมาชิกสภาไปยื่น
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดมันมีตัวอื่นที่ใช้สมาชิกวุฒิสภาหรือใช้สมาชิกสสรวมกันแล้วไปยื่น มันก็จะมีตัวอื่นที่เร็วกว่านี้อีก
อืม
ยังมีอีก2เรื่องที่พรรคประชาชนเนี่ยเขายังไม่ได้ไปยื่นนะเขาอภิปรายแล้วแต่เขาไม่ได้ไปยื่นนะถ้าเขาลงชื่อแล้วไปยื่นเนี่ยก็เสร็จเร็วกว่านี้อีกนั่นคือเรื่องตั๋ว
อืม
PN ไม่ได้จ่ายภาษี219ล้านบาท
อืม
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ดินเขาใหญ่ ที่ไปทับที่ป่าโรงแรมเขาอะและอันที่3ก็คือเรื่องที่ดิน ใหญ่เนื่อม ซึ่งถูกอภิปรายไว้แต่ว่าสสพรรคประชาชนอภิปรายเสร็จไม่ได้รวบรวมไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญ ถ้าเขารวบรวมไปยื่นตั้งแต่ต้นน่ะคุณแพทองธารไม่มาถึงวันนี้
อืม
และปัญหาของประเทศก็จะไม่มาถึงจุดที่มีปัญหากับฮุนเซนและคลิปก็ไม่หลุดด้วย
อืมอ่ะจริงๆผมมีหลายคำถามนะครับแต่เป็นอันว่าด้วยเรื่องที่ยังวนอยู่กับรอบๆคุณแพทองธารนิดนึงเพราะฉะนั้นผมในเวลาที่เหลืออยู่อย่างจำกัดผมจะถามว่าในมุมหนึ่งเนี่ยเรามองว่าคุณแพทองธารเนี่ยอุปสรรคแล้วโอ้โหกับดักรออยู่กับระเบิดแล้วกันอะ
ค่ะ
กับระเบิดรออยู่เพียบเหลือเกินเพราะฉะนั้นถ้าเรามองกันแบบไม่ได้เข้าข้างใครทั้งสิ้นก็มองว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยที่จะรอดยากอะถ้ามองกันแบบนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
งั้นลาออกไปเลย เพราะว่าถ้าลาออกไปเลยมีคนบอกว่าลาออกไปเลยเนี่ย
ค่ะ
ศาลก็จะหยุดเลย
ลาออกไปเลย
เขาจะหยุดการพิจารณาในหลายๆด้านอย่างเช่นถ้ามีคำตัดสินออกมาว่าถูกถอดถอนเพราะขาดคุณสมบัติ
ค่ะ
เรื่องของการซื่อสัตย์สุจริตถูกอะไรอย่างเป็นที่ประจักษ์อะไรทั้งหลาย
ค่ะ
มันจะไม่มีคำตัดสินนี้ออกมาซึ่งสิ่งนี้จะไม่กลายเป็นคุณสมบัติที่ติดตัว
ค่ะ
คุณแพทองธารเอง จะยังมีคุณสมบัติพอที่สักวันหนึ่ง
เออ
เมื่อพร้อมและไม่เข็ด
ค่ะ
อาจจะวนกลับมาใหม่ได้แต่ถ้าไปสุดทางถึงตรงนี้เสร็จเลยนะตลอดชีวิตกลับมาไม่ได้เพราะฉะนั้นลาออกเถอะดีกว่าเงี้ยเป็นต้นมีคนคิดแบบนี้
อ่ะ ค่ะ แต่เขา คงประเมินว่าเขามีคดีหลายอันไงคือเฉพาะเรื่องคลิปเนี่ยไป3ศาลอย่างที่บอกไงแต่ว่าถ้าเกิดแม้เขาหยุดที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือเขาลาออกใช่ไหมคะแต่ว่าคดีของเขายังติดตัวอยู่ที่ปปช.ยังติดตัวอยู่ที่ตำรวจสอบสวนกลางที่จะต้องใช้กลไกต่อไปเพราะว่าคดีเวลาแจ้งความแล้วมันหยุดไม่ได้
อืม อืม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 เพราะฉะนั้นคิดว่าไม่มีผลคุณปื้มมองเรื่องนี้ไงครับเพราะมีคนมองว่า
ยังมี
จบลาออกก็หยุด เรื่องคดีได้
ก็ ไม่คืออย่างนี้ถ้าคุณอันไปประเมินจากมุมที่ต้องการให้เขาออกเนี่ย มันก็จะมีข้อสรุปไงว่าออกดีกว่า
อืมอืมอืม
แต่ถ้าคุณประเมินแบบที่ตัวเขาประเมินเขาก็จะประเมินว่าไม่ออกไงมันไม่มีอะไรมากแต่ว่า
อืม
ก็คือว่าเอาง่ายๆคือว่าเมื่อเขาไม่ออกเนี่ยผู้ซึ่งจะทำให้เขาออกได้ก็คงจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญแต่ว่าสมมุติว่าศาลรัฐธรรมนูญ ลงดาบเขาจริงๆเนี่ยคุณก็จะได้เห็นคนอื่นขึ้นมาเป็นนายกแล้วก็คงจะอยู่ไปได้สักพักไงซึ่งเมื่อกี้ที่ผมบอกว่ามันผมก็เลยไม่ได้มองว่ามัน มีประเด็นซึ่งจะเป็นปัญหาอะไรมากจากนั้นนอกเหนือไปจากสมมุติว่าคุณไม่ชอบกลไกของศาลรัฐธรรมนูญนะฮะแต่ว่า ส่วนถ้าเขาอยู่ได้ต่อ เขาก็จะมีแผลซึ่งอาจจะโดนเล่นอย่างที่คุณมาริกาพูด แต่ว่า คือมันไอสิ่งที่เห็นอยู่เนี่ยมันเป็นทั้งหมดของสิ่งที่มันเป็นอยู่ในการเมืองไทยก็คือว่า คุณอุ๊งอิ๊งก็มีเรื่องให้โดนเล่นได้ กลไกของศาลก็มีนะฮะและประชาชนก็ที่ชุมนุมเขาก็ชุมนุม มันเป็น interplay ของทุกอย่างซึ่ง ใช้สิทธิ์ของตนเองในการทำสิ่งที่ทำอยู่ไงผมก็เลยไม่ผมมองในมุมหนึ่งผมก็เลยไม่รู้สึกมันไม่คุณไม่สามารถสรุปได้ว่ามันจะต้องเป็นอย่างไรฮะครับคุณอั๋นเพราะว่า
อืมอืมอืม อ่ะผมเข้าใจ
แต่ละคน
มากเลยอืมอืมอืม
ทุกเพราะว่ามันจะเป็นอย่างที่มันเป็นเองเมื่อทุกอย่างมันลงตัว เพราะว่ามันไม่มีคำว่าควรจะเป็นอย่างไรไงเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า คนที่พูดคือใครไงคุณเข้าใจผมปะ
เข้าใจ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 มากเลยเข้าใจมาก
เข้าใจว่าถ้าคุณเป็นคุณอุ๊งอิ๊งคุณก็จะบอกว่าไม่ควรออก แต่ถ้าคุณเป็น
ครับผม
มวลชนคุณก็จะบอกว่าควรออก เพราะฉะนั้น
ครับ
มันจะ play ไปเรื่อยๆ แล้วมันจะลงตัวของมัน